แน่นอนนี่คือสคริปต์วิดีโอความยาวประมาณ 500 คำสำหรับช่อง YouTube Auto Brute โดยเนื้อหาเกี่ยวกับรถถัง T81 ของไทยในปี 2026 โดยไม่มีหัวข้อและเริ่มต้นโดยไม่ใช้คำว่า ยินดีต้อนรับ รถถังต้นแบบรุ่นใหม่ล่าสุดของไทยในปี 2026 อย่าง T81 กลายเป็นที่จับตามองของวงการอาวุธทั้งในและต่างประเทศ ด้วยดีไซน์ที่ล้ำสมัยเทคโนโลยีที่พัฒนาขึ้นโดยความร่วมมือระหว่างกองทัพบกไทยและอุตสาหกรรมป้องกันประเทศในประเทศ ทำให้ T81 ถือเป็นความก้าวหน้าอีกขั้นหนึ่งของยุทโธปกรณ์ไทย T81 เป็นรถถังหลักรุ่นใหม่ที่ออกแบบให้มีความคล่องตัวสูง น้ำหนักเบากว่ารุ่นเดิมแต่ยังคงความแข็งแกร่งในการรบ โครงสร้างกรอบภายนอกใช้วัสดุผสมคอมโพสิตระดับสูงที่สามารถต้านทานการเจาะของกระสุนเจาะเกราะได้อย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมระบบป้องกันตัวแบบ active ที่สามารถตรวจจับและทำลายขีปนาวุธหรืออาวุธต่อต้านรถถังก่อนจะถึงตัวรถ อาวุธหลักของ T81 คือปืนใหญ่ขนาด 125 มิลลิเมตร รุ่นปรับปรุงใหม่ที่สามารถยิงกระสุนเจาะเกราะพลังสูงได้ รวมถึงกระสุนอัจฉริยะที่ควบคุมวิถีได้จากระบบคอมพิวเตอร์ ทำให้สามารถโจมตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยำ แม้ในสภาพแวดล้อมที่มีการรบหนัก นอกจากนี้ยังติดตั้งปืนกลร่วมขนาด 7.62 มิลลิเมตร และปืนกลหนักขนาด 12.7 มิลลิเมตร บนป้อมปืนเพื่อเสริมการป้องกันจากทหารราบและโดรน หนึ่งในจุดเด่นที่ทำให้ T81 โดดเด่นคือระบบควบคุมการรบแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ ห้องควบคุมของพลขับและพลยิงได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมด มีหน้าจอสัมผัสระบบแสดงผล HUD และกล้องอินฟราเรดความละเอียดสูงที่ช่วยให้สามารถมองเห็นเป้าหมายในเวลากลางคืน หรือในสภาพฝุ่นควันหนาแน่นได้อย่างชัดเจน เครื่องยนต์ของ T81 ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบรุ่นใหม่ที่ให้กำลังมากกว่า 1,200 แรงม้าพร้อมระบบส่งกำลังแบบอัตโนมัติ ทำให้สามารถวิ่งได้เร็วถึง 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนและกว่า 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนภูมิประเทศขรุขระ ความสามารถในการปีนไต่และลุยน้ำลึกก็ยังคงมาตรฐานสูงตามแบบฉบับรถถังไทย T81 ยังถูกพัฒนาให้สามารถเชื่อมต่อกับระบบบัญชาการรบกลางของกองทัพแบบเรียลไทม์ ใช้ระบบดาวเทียมและลิงก์ข้อมูลความเร็วสูงเพื่อการวิเคราะห์สนามรบและออกคำสั่งอย่างรวดเร็ว เพิ่มความสามารถในการร่วมปฏิบัติการกับหน่วยอื่นได้อย่างไร้รอยต่อ โครงการ T81 ไม่เพียงแต่เป็นก้าวใหม่ของเทคโนโลยีทางทหารไทย แต่ยังสะท้อนถึงความสามารถในการพึ่งพาตนเองของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศในประเทศ โดยมีเป้าหมายที่จะผลิตในประเทศกว่า 60% และเปิดโอกาสในการส่งออกในอนาคตหากประสบความสำเร็จในสายการผลิต รถถัง T81 จึงไม่ใช่แค่เพียงยุทโธปกรณ์ใหม่ แต่คือสัญลักษณ์ขององค์การพัฒนาความมั่นคงและศักยภาพของไทยในเวทีโลกด้านการป้องกันประเทศ และน่าจับตามองอย่างยิ่งในอนาคตอันใกล้นี้